สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาปั่นเครื่องดื่มใหม่ของเรานะจ๊ะ ใส่ไข่มุกแก้ว 16 ออนซ์นะจ๊ะ ไข่มุกเหนียวหนึบ ไข่มุกแบบไม่ต้องต้มนะจ๊ะ เป็นน้ำปั่นมะพร้าวนะจ๊ะ นี่จ้า หอมๆ เลยนะจ๊ะ มะพร้าวของเราจ้า ไข่มุกเชากี้นะจ๊ะ ตราเชากี้ แบบไม่ต้องต้ม สะดวกสบาย เราก็จะมาปั่นน้ำมะพร้าวนะจ๊ะ นี่เราก็ผสมเสร็จแล้ว น้ำแข็งเราก็ผลิตเองนะจ๊ะ สะดวกสบายหมดเลยจ้า อากาศร้อนๆ นะจ๊ะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ระวังเป็นไข้เป็นหวัด ปั่นกระชาก พลัง ปั่นยาวๆ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย